โอเคไหม ฉันก็นึกว่ามีเรื่องด่วนอะไรซะอีก แต่ที่ไหนได้มาถึงก็โอนอาหารหมายัดเข้าเต็มปากเลย ชีวิตวัยรุ่นเหมือนกับของฉันเปียบเลย
นายไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ฉัน
เจินเจิน ได้โปรดมาเป็นแฟนกับฉันเถอะนะ
หลินฉิว
หลินฉิวออกห่างจากเธอเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย
ฮะ
ย่า
ไม่มีตัวปัญหาแล้ว
งั้นมาต่อกันเถอะ
ก็ดี
เอะเจินเจินเธอช่วยมาเป็นแฟนกับฉันได้ไหม
อือ
เยี่ยม เจินเจินเธอทำแบบนี้ได้ยังไง
อย่าเรียกฉันแบบนั้น
โอ้โอ้เดี๋ยวตัวก้างขวางคอให้ผมจัดการเอง คุณซ่งเรามาคุยกันดีๆดีกว่า ฉันไม่อยากพูดกับแก ครั้งนี้ฉันต้องซวยจริงๆแน่ฆ่าฉันให้ตายเถอะ ฆ่าคุณเหรอ ฉันไม่อยากได้ชีวิตคุณ สิ่งที่ฉันต้องการก็คือเงิน แกโทรหาใคร ซ่งเกอแกเป็นโรคจิตเรื่องไง ฉันยุ่งอยู่นะโว้ย ให้เวลา30 วิ ถ้าเหตุผลแกไม่เข้าหูฉัน แกไม่ต้องกลับบ้านอีก พอ คุณซ่งลูกชายคุณถูกเราจับตัวไว้อยู่ ถ้าไม่อยากให้เขาตายก็ส่งเงินมา1,000 ล้าน เดี๋ยวส่งเลขบัญชีไปให้
ไม่มากเกินไปเหรอ
นี่เป็นของมั่นที่ฉันเตรียมให้เธอ แต่สำหรับเธอยังน้อยอยู่
ฉันแค่บอกจะคบกับนาย ไม่ได้จะแต่งงานสักหน่อย
1 ล้าน 1 ล้าน ไอ้ชาติชั่วนั่นมีค่าแค่นี้ ถ้าแกฆ่ามัน ฉันก็แค่ให้กำเนิดลูกคนที่สอง โอ้ อย่าเพิ่งรีบสิ ผมจะลดเงินให้ งั้นเอาเป็น900 ล้านไม่ลดกว่านี้แล้ว2 ล้านไม่มากกว่านี้แล้ว หวัดดี เสี่ยวซ่ง ฉันชื่อโอหยางเจ๋อ
ซ่งเจี้ยน ประธานหุ้ยเติงกรุ๊ป
ผู้อาวุโสหยางเหรอ ลูกของนายลักพาตัวลูกศิษย์ของฉันไป โชคดีที่เขาไม่ได้เป็นอะไร แต่มันทำให้หน้าฉันเสีย ผู้อาวุโสโอหยาง หลายคนตำหนิผมเรื่องลูกชาย ผมจะตักเตือนไอ้เลวนั่นเอง คุณมีความเห็นว่าไง เอาสิ แต่ฉันขอเตือนหน่อย ถ้ามีครั้งหน้าอีก หุ้ยเติงกรุ๊ปก็ไม่จำเป็นต้องมี ครับครับ ผมจะสั่งสอนไอ้เลวนั่นให้ดี อาจารย์ท่านบอกให้เขาโอนเงินมาไหม มันไม่มีประโยชน์ที่อาจารย์จะขอสิ่งเหล่านี้ แต่ลินฉิวหลังจากที่เธอไปถึงระดับหนึ่งแล้ว เธอจะไม่เห็นคุณค่าของเงินอีก เธอต้องจำไว้ ครับอาจารย์ศิษย์เข้าใจดี แต่ตอนนี้ศิษย์ยังไม่ไปถึงระดับนั้นนะสิ
บัญชีของคุณมียอดโอนเข้ามา 2,000 ล้านหยวน
ยอดเยี่ยมสุดๆ 2,000 ล้าน ไม่นะ พ่อไม่ให้อภัยฉันแน่ เออ ถ้าไม่มีเงินก็ไปนั่งขอตรงสะพานลอยสิ คุณหลินโปรดรักษาเส้นบางๆชีวิตของเขา เราจะได้เจอกันอีกแน่ ตอนที่คุณจับผมมัดไว้ คุณคิดถึงเรื่องนี้หรือเปล่า ฮึ ฉันรู้ว่าคุณโกรธอยู่ แต่ดูสภาพของนายน้อยคุณก่อนเถอะ แน่ใจเหรอว่าอยากสู้กับฉัน ฮึ เตรียมตัวกลับเถอะ เดี๋ยวฉันจะ teleport พวกเธอกลับ เดี๋ยวครับ ผมขอดูก่อนว่าลูกปัดวิญญาณยังอยู่ครบไหม ของล้ำค่าเช่นนี้ทำไมไม่เก็บไว้ในช่องว่างมิติล่ะ ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากเก็บไว้ในนั้น แต่ในนั้นมันมีไข่มังกรอยู่ ซึ่งมันกินลูกปัดวิญญาณอย่างกับหลุมดำ ไข่มังกรเหรอ เสี่ยวฉิว เธอรู้ว่าเป็นไข่มังกร ทำไมไม่รีบฟักมันออกมาล่ะ จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องลูกปัดวิญญาณ ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากฟักมันเร็วๆ แต่ลูกวิญญาณระดับล่างแทบไม่ช่วยฟักอะไรเลย จำเป็นต้องใช้ลูกปัดวิญญาณ เป็นกว่าหลายทศวรรษแล้วที่มนุษย์เราไม่ได้ฆ่าสัตว์วิญญาณระดับสูง คงไม่มีใครคิดจะใช้มันเพื่อให้ไข่มังกรหรอก ไม่มีทางอื่นเหรอ ก็ต้องอัดพลังวิญญาณให้มัน แต่แบบนั้นใช้เวลานานเกินไป เธอเคยใช้พลังงานอื่นแทนไหม ทำไมฉันไม่นึกถึงวิธีนี้นะ การฟักไข่มังกรจำเป็นต้องใช้พลังงานมหาศาล แต่มันไม่ได้จำกัดที่พลังวิญญาณ พลังลม พลังงานนิวเคลียร์ พลังสายฟ้า ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวค่อยทดสอบ เสี่ยวฉิว อยากลองอะไรไหม ลองอะไรเหรอครับ นายลองใช้ทักษะสายฟ้าเมื่อตอนนั้นลงบนไข่สิ ครับ ผมจะลองดู คลื่นอัศนี ได้ผล อาจารย์ ผมอยากลองอย่างอื่นหน่อย แต่ไม่มั่นใจว่ามันจะได้ผลไหม ผมอยากลองวางระเบิดไว้รอบๆไข่ เพื่อดูว่ามันจะดูดซับได้ไหม ก็ลองดูสิ ของที่ขโมยมาคราวก่อนมีประโยชน์สักที ผมพร้อมแล้วนะครับ เจ้าไข่นี่มันดูดซับพลังงานได้ทุกชนิดเลยเหรอ
วิธีฟักไข่100วิธี
ถ้าเกิดใช้นิวเคลียร์เจ้าไข่นี่จะฟักเร็วขึ้นไหมนะ เสี่ยวชิวเรายังไม่รู้ดีว่าไข่มันจะดูดซับนิวเคลียร์ได้จริงไหมถ้าไม่ได้มันจะกลายเป็นหายนะฉันว่าละทิ้งความคิดนี้ไปจะดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าผมแค่พูดเล่นนะครับ เก็บเรื่องไข่ไว้ก่อนอีก2 เดือนข้างหน้าจะถึงการแข่งขัน ลูกศิษย์เอ๋ยข้าว่าเรามาฝึกซ้อมกันดีกว่า พร้อมหรือยัง อาจารย์โปรดชี้แนะ ระวัง โย่ วันนี้ฝึกแค่นี้พอกลับไปอย่าลืมดูดซับลูกปัดล่ะครับ ไม่คิดว่าการฝึกของอาจารย์จะโหดขนาดนี้
หลินฉิวอยู่นี่เองเหรอ เราไปกินข้าวเย็นกันเถอะ
เจินเจินเธอมานี่ได้ไง โทรหาฉันก็ได้นะฉันจะได้ไปรับเธอไม่ต้องลำบากมาเองหรอก
อุ๊ย
ฉันไม่เห็นอะไรเลย ไม่ต้องกังวลนะเจินเจินน่ารักอยู่แล้วเราไปกินข้าวกันเถอะ
ฮึ
ไปกัน
มือ หลินฉิวปล่อยมือฉันได้แล้วคนกำลังมองเราอยู่นะ
ไม่เห็นต้องไปสนใจเลย เทพธิดามีแฟนซะแล้วเหรอเนี่ย
จริงสิเราเป็นแฟนกันแล้วนี่ ไง อ๋อ พวกเธอ
อ้าวนี่หลานสาวของฉันนี่